ผมกำลังตามหาใครคนหนึ่งมาสักพักแล้ว
อย่าบอกนะว่า
เราสองคนสลับร่างกัน
ใน
ในความฝันของพวกเราเนี่ยนะใหญ่บ้าเอ้ย
あんた今夢を見とるな。
ฮะ ฉันทำอะไรลงไป
ถ้าพวกเราไม่ทำอะไรสักอย่างทุกคนจะต้องตายในคืนนี้
夢は目覚めればいつか消える。
เมื่อตอนนั้นเธอ
เมื่อตอนนั้นฉัน
ฉันกำลังตามหาเธอ มิซึฮะ
ทำไมฉันถึงจำชื่อเขาไม่ได้เขาคือใคร
ใครบางคนที่ผมไม่อยากลืม
ใครบางคนที่ฉันไม่อยากลืม
ใครบางคนที่ผมไม่สามารถลืมได้
ชื่อของเขา
ชื่อของเธอ ภาพที่ผมเห็นมันหมุนหลุดออกมาจากความฝัน
แต่นี่คือเรื่องจริงและมันก็ช่างงดงามเหลือเกิน
และมันก็ช่างงดงามเหลือเกิน